สวัสดีค่ะ ดิฉันหมอดูก้อยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับหมอดูก้อยอีกครั้งแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นดวงความรักค่ะ ของชาวราศีกรกฎประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช 2561 ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึงวันที่ 16 สิงหานะคะ เราดูดวงกันโดยใช้ไพ่ยิปซีในการดูดวงความรักนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นการดูดวงแบบกว้างๆ ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษ หากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ เข้าไปใน Facebook Fanpage หมอดูก้อย 294 เรามาเริ่มดูดวงกันเลยนะคะ แต่ขอให้ท่านใช้โปรดวิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอาละค่ะ ชาวราศีกรกฎมีแนวโน้มว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในเดือนกันยายนสำหรับความรัก เอาเป็นความรักของคนที่มีคู่ครองกันก่อนนะคะ ความรักของคนมีคู่เนี่ยตัวของเจ้าชะตาเนี่ยก็คือตัวท่านเองเนี่ยจริงๆก็มีหน้าที่การงานมีตำแหน่งดีนะคะ ครอบครัวสุขสันต์ดี คู่ครองก็ดีค่ะ ทั้งคู่ดี แต่ตัวท่านเองอะ ความสัมพันธ์กับใครบางคนเนี่ยท่านกำลังมีความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามอยู่ ท่านต้องระมัดระวังนะคะว่ามันจะทำให้ครอบครัวมันผันแปร เพราะว่าชาวราศีกรกฎบางท่านเนี่ยมีคู่ครอง แต่คู่ครองอาจจะ มีหน้าที่การงานดี แต่ว่าอาจจะดุหรือว่าชอบ มีเรื่องมีราวอะไรให้ท่านคิดมากมายค่ะ ก็คือไม่ค่อยมีความสุข ไม่ค่อยมีความสุขกับการใช้ชีวิตคู่ แต่ก็อดทนอยู่ แต่ว่าช่วงหลังมาตัวท่านเองมีเพื่อนใหม่เข้ามาเยือน แต่เพื่อนใหม่อาจจะอายุน้อย แล้วก็ความสัมพันธ์มันก็คือความรักอีกแบบหนึ่งที่มันจู่ๆมันก็มาห่วงใยกันนะคะ แต่ตัวท่านเองมันกลายเป็นว่ายังไม่ได้ ไปบอกหรือไปให้คู่ครองของท่านรู้ แต่ก็ระวังนะคะว่าปลายเดือน หากท่านได้พูดคุยกับเพื่อนใหม่ ต่อให้ท่านจะบอกว่า เป็นเพื่อนเฉยๆ ระวังคู่ครองจะไม่เชื่อ ความสัมพันธ์มันจะแปรเปลี่ยนไป แล้วปัญหามันจะยืดเยื้อและลุกลามมา อีกอันนึง หรือเมื่อไม่นานมานี้ คู่ครองอาจจะรู้เรื่องเป็นบางเรื่อง แต่ไม่พูด ก็ให้ระวังว่าเดือนกันยา ปัญหายืดเยื้อ ปัญหาเรื้อรังเกี่ยวกับความรักของชาวราศีกรกฎ มันจะมาถึงจุดที่ว่าจะต้องเลือกหรือจะต้องคุยกันให้เคลียร์ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักของคนมีคู่เนี่ยคือครอบครัวดี ครอบครัวดี ฐานะครอบครัวดีหมด แต่ว่าตัวของเราเนี่ยไปมีเพื่อนใหม่ มันทำให้เกิดความผันแปรในครอบครัวเกิดขึ้นนะคะ แล้วเรามาดูเรื่องของความรักของ คนที่คบหาดูใจกันนะคะ คนที่คบหาดูใจกันนี่ จะบอกได้เลยค่ะว่า กำลังทำใจ กำลังทำใจ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยก็เป็นคนคบคนยากนะ แต่พอมีคนมาคบหาดูใจตัวเองก็ปักใจรัก นะคะ ปักใจรักลุ่มหลง ปักใจรัก แล้วก็เชื่อมั่นยึดมั่นศรัทธากับความรักที่เกิดขึ้น แต่เอาไปมา ก็กลายเป็นว่าคนที่ตัวเองปักใจรัก กลับมีปัญหาให้ตัวเองเศร้าหมอง ไพ่ The Devil มันก็จะบอกว่า เสียใจนะ เดือนกันยาเนี่ย คนที่กำลังคบหาดูใจกันมาเนี่ย คู่ครอง มาบอกเลิกแบบ ตัวเราเองดูไม่มีทางเลือกเลย คือบทจะมาหาเรา บทจะมาหาเราไม่ว่าเวลาไหนมาหาเราได้หมด แต่บทบอกเลิกอ่ะ บางครั้งบอกเลิกโดยไลน์ โดยข้อความ หรือไม่บอกเลิกไปซะอย่างนั้น เสียใจค่ะ แต่กำลังทำใจอยู่สำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกับใครสักคน เพราะว่าไพ่ The Devil และไพ่ The Hangman เนี่ยค่ะ มันทำให้ตอกย้ำว่ากำลังทำใจรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ วันนี้หมอดูก้อยก็ขอจบการดูดวงสำหรับชาวราศีกรกฎไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการเข้ามาชมคลิปดูดวงกับหมอดูก้อยค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ